เอางี้เลยยูนิยูนี่เลยขอบคุณครับผมก็วันนี้นะครับดีใจนะครับที่ทุกคนมาคอนเสิร์ตครั้งนี้ของผมนะครับผมก็เอานะปีเดียวมีหนเดียวนะเวลาเราจัดคอนเสิร์ตก็มากันเต็มๆก็ดีนะครับก็อันนี้ก็เป็นบัตรขายมา50%บา50ัตรแจก50%ตก็ไม่เป็นไร นี่ที่ดังมาจากบัตรแจกทั้งนั้นมาเอาบัตรซื้อมาบัตรซื้อบัตซื้อก็เราจะมาให้บัตรแจกกรี๊ดเดี๋ยวจะรู้เยอะก็วันนี้นะครับก็ผมดีใจมากก็ได้มีโอกาสร้องเพลงนะครับผมให้กับทุกคนนะครับเป็นคอนเสิร์ตเดียวเลยก็ แน่เอียด13เพลงกันเลยทีเดียวนะครับผมวันนี้็ราฟังกันให้จุงใจนะครับผมก็วันนี้มีท่านผู้มีเกียรติหลายท่านที่มาจากแวดวงดนตรีนะครับก็ออกตัวไว้ก่อนเลยว่าเพี้ยนนิดนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร,นะค,รคิดว่ามันไม่เป็นไรผมคิดว่าแต่นะครับผมก็บางทีเวลาเีงี้ยผมอาจจะมีปัญหามอนิเตอร์ดับแป๊บหนึ่งก็ได้นะครับ,นะรบผมก็วันนี้เอาเป็นว่ามาพูดถึงคอนเสิร์ตวันนี้นิดนึง วันนี้เนี่ยคือเซเรเนตต์ออฟมายมายมายยูนิเวอร์สใช่ไหมครับก็คอนเซปต์นี้เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงเพราะว่าผมรู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะต้องกลับไปทํางานต่างประเทศบินไปไปมาแน่นอนเราเจอกันน้อยลงเราก็จัดคอนเสิร์ตสักทีหนึ่งครั้งนี้เป็นคอนเซปต์อะไรดีครั้งที่แล้วเป็นวันเกิดใช่ไหมครับทางนี้ก็เออเป็นแบบเป็นแนวแบบเพลงเพราะๆฟังแบบให้เหมือนเป็นทุ่งนองๆไปที่มาครับว่าเซเรเนต์นะครับแล้วก็การที่ผมเปิดด้วยเพลงของน้องเนส ชื่อเพลงว่กเพลงของหัวใจ้าทำไมโดนเอสมาหรือว่าเสียตามบัวให้เนสไปใช่ไหมล่ะเอ้ยไม่เป็นไรโอเคห่างกันหลายรุ่นละ <c oughs> ก็เป็นเพลงของหัวใจนะครับผมว่าเป็นเพลงที่เหมาะสมที่สุดท,ที่จะเปิดคอนเสิร์ตเซเรเด่รอบใหม่ๆเพราะว่ามันเป็นช่วงทํานองของหัวใจมันเป็นเพลงของหัวใจแล้วก็คอนเสิร์ตนี้เป็นช่วงทํานองที่มอบให้กับแฟนๆชาวยูนิเวิร์สทุกคนนะครับผม คิดมาคือที่ปวดท้องเนี่ยหมอสันนิษฐานเครียดนะหมอหมอว่ากินปกติเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้น้องนัทที่อรงเครียดแนๆ่ๆผมบอกเฮ้ยหมอครับไม่ได้ใช้ความเครียดนะครับผมรู้สึกว่าผมมีความสุขดีทุกวันนี้หมอบอกว่า,วาเอ๊แต่ว่าน้องนัทก็มันจะมีคอนเสิร์ตไม่ใช่เหรอแอบแต่หมอดูอีกว่าใช่ครับหมอก็หมอก็เ,อออเลยถามว่าเอ๊น้องนัทมันเป็นไปได้นะน้องนัทอาจจะมี ซีนไหนไหรืออะไรที่ตั้งใจทํามันมากๆที่ไม่เคยทําที่ไหนผมเลยจกเลยเออใช่ค่ะท่านคงเครียดแหละหมอเพราะว่าคอนเสิร์ตในวันนี้เนี่ยผมก็คิดมาอย่างดีนะคบผมไม่ว่าจะเป็นคอนเ็ปร์หรือว่าเพลงสไตล์เพลงแล้วก็ซีนต่างๆที่จะเกิดขึ้นบนเวทีอย่างเมื่อกี้นี้ก็ก็คิดมานะครับแล้วก็ต้องอขอขอบคุณผู้จัด แล้ว่าทีมจ <kap> ัดทุกคนที <high> ่ทําให้มันเดิเมทขึ้นมานะคบผมให้มันเกิดขึ้นจริงบนเวทีนี้ครับผมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นทอล์กโชว์ซะก่อนคอนเสิร์ตนะครับก็เพลงต่อไปกันเลยดีกว่าเพลงต่อไปเนี่ยที่เลือกมาร้องเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ผมเริ่มที่จะทํางานไปในด้านประเทศเกาหลีมากขึ้นนะครับผมก็เลยคิดมองย้อนกลับไปถึงประเทศเกาหลีของนันครั้งแรกสุดเลยที่ไปเนี่ยคืออะไร แล้วก็จําได้ว่าครั้งแรกสุดที่ไปประเทศเกาหลีเนี่ยคือตอนนั้นไปถ่ายภาพนิง่งใช่ไหมเพลงชูติ้งเป็นโฟโต้บุ๊คให้กับอัลบั้มนักทิวเดอร์แพชชั่นผมก็เลยคิดว่าเพลงเพลงนี้เหมาะสมที่ถ้าจะพูดถึงคอนเซ็ปต์คอนเสิร์ตคือเพลงเมื่อกี้ <c oughs> เพลงนี้น่าจะเป็นการเริ่มต้นของผมในชีวิตที่ประเทศเกาหลีครับเพลงต่อให้เธอจะลืมไมทัน <c oughs>